มึงดูดวิญญาณกูไปใช่ไหมฮะไอ้เหี้ยใส่มันเข้าไป โอเคเข้าไปให้สบายแต่กันโอเคเราไปกันดีกว่า ถ้าลิฟต์ตกเนี่ยกูตายแน่นอน นี่อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยเราไปกันดีกว่าโอ้ก็มาอยู่ในลิฟต์เลยพี่โอ้โห เอ้าใส่ยักษ์นี่หายไปไหน ทำไมรู้สึกว่ามันเอียงเอียงวะ เอ้าชิบหายแล้วลิฟต์โดนถีบพี่ช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วยมันไม่อยู่ยอม อ้าวไอสัตว์ โอเคเราไปกันดีกว่านะเสื้อสายยากระต่าย เพราะว่ากระต่ายเป็นเพื่อนของเรา ไปเหี้ยไม่เอากุญแจมานี่เลย เด็กเวรเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วสองเจอแล้วสามโอเค นี่น่าจะได้แล้ว สลมหน้าเด็กเหี้ยกูรู้สึกว่าก็กูมันน่าจะสั้นนะพี่ถูกด้วย โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ท้ายก่อนหน้าแม่เพก่อนนอนกูไปกัน เมื่อกี้มันกัดเฉยๆนะโอเคใส่มันเข้าไป มานี่ เบอร์ เอาไปแล้วโอเคเปิดเอาไฟฟ้าไม่มีอีกโอเคเรามาถึงห้องไฟฟ้าแล้ว นี่นะ มึงมาอีกแล้วเหรอไอ้เควิน เกใส่ไป หาไงก็มาแล้วมึงเอามานี้เลย ลูกโทษเด็กเปรต ลงไปเลย โอเคใส่มันเข้าไป สำเร็จแล้ว เมื่อกี้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นแม่มึง ลงไป ชิปหายอะไรเลยกับพี่ไป ไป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  ไปเร็วเร็วเร็วโอ้ speedrun โอ้ยล็อกโอ้โยเร็วเร็ว speedrun โอ้ไม่ เดี๋ยวแฟนขึ้นมาแล้วแหละ เสียว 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 ไปไป โอ้ เด็กเหี้ย เด็กเหี้ย โอ้ รอดตาย นี่กูต้องมาเจอเด็กเปรต โอเคกุญแจสีชมพู โอ้โหผมไม่เอา เดี๋ยว มาเก็บกัน เดี๋ยวโอ้ย Slender Man มันมา Slender Man โอ้ย เอารถไฟนี้ไปด้วย เอาไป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  ยายโมเดวีกูไม่หลับกูไม่นอนหลับโอเคเราไปกันดีกว่า โอ้ เอาก่อนหลังเป็นราชาเลย โอเคเราไปทางตรงกันดีกว่า ระหว่างเริ่มหลองเช่นแล้ว โอเคไป bedtime ได้เวลานอนไหลเด็กเหี้ย มีลูกตามือ มีพ้องเลย โอเคเราไปกันดีกว่า พี่ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย โอ้โห ไอเด็กเหี้ย เด็กเปรน เด็กเวน มาเนี่ย กูไม่รู้จะบอกนะมึงอย่าแกล้งกู ไม่งั้นมึงตายมันจะลุกแบบนี้ โอ้โหกูผ่านเฉย อ่ะวันดีหมอยกา เกมเรามากันดีกว่า เกมกระตุก 300% ไม่ เว้ย เย้ เฮ้ยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยเกมกระตุก 100% กระตุก เกมกระตุก ไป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  ล้อตายแล้ว เกมกระตุกเหมือนเดิม ไอเด็กเหี้ย โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอเคเราข้ามมาได้แล้ว เฮ้ยเหี้ย วิ่ง speedrun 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 แป๊บโอ้ speedrun แป๊บดรีมดรีมช่วยกูด้วยแป๊บ fuck you fuck you โอ้โหไอเด็กหัวโตไอเด็กหัวโต ให้กูพาได้ให้เด็กเวร ให้กูไปแล้ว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 กดอะไรเยี่ยมกดอะไรกดแล้วมึงก็อะไร Rapid in rapid not right โอเคจบแล้ว ฮะแถม อันนี้จะมาแถมนะ โอเคนะ อันนี้เปิดได้ไหม โอเค เปิดได้แล้ว มันคือยาหยัง เปิดแล้วก็ตกทุกทีแม่ง นี่แหละ ยาน้ำเขียว นี่มึงตดเลยนะ นี่มึงตดเหรอ นี่มึงตด โอ้โห แม่งเหม็นชิบหาย นี่อะไร เดี๋ยว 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 ออกไปก่อน กูไปทางนายนี้ เอ้า เอ้า ไอ้คูเปอร์เหรอเนี่ย เอ้า ไอ้เด็กเวรเหรอเนี่ย มึงโตมึงหน้าตาดี มึงกวนตีนในสังคม ตอนนี้มึงหน้าตาร้องไห้หาพ่อมึงไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยว แป๊บนะ ยาสีเขียวออกไป ยาหมดเลยแล้วใช่ไหม โอเค เอายาสีเขียวนี่มา ไม่ดิ ยาสีเหลือง ให้มึงลอยได้ใช่ไหม โอเค กูจะส่งมึงไปสวรรค์ ไปสวรรค์ เขาน่าจะไปสวรรค์อย่างนั้นน่ะ ใช่ไหม